ครับมาดูขบวนดีสลานะครับ 419 จากนครราชสีมาไปทางอุบลครับ ครับ ผ่านทุ่งนาเขียวขจีครับ ออกจากนครราชสีมาครับเวลา 11:15 นาทีครับ ถึงปลายทางอุบลราชธานี 16:45 นาทีครับ ครับขบวนต่อไปเป็นขบวนรถเร็วนะครับ ขบวนที่ 142 อุบลราชธานีไปทางกรุงเทพครับ ออกอุบลราชธานี 17:35 นาทีครับ จะถึงกรุงเทพตี 5ของวันรุ่งขึ้นครับตี 5ตรงนะครับ ผ่านไปแล้วครับผ่านไปแล้ว ครับผ่านทุ่งนาเขียวขจีครับ วันเวลาพบค่ำครับ ที่ออกจากอุบลก็ มาได้ประมาณ 5-6 นาทีแล้วครับ มาถึงจุดนี้